จัดต่อดีบอกแล้วหกสิบอุ้ยนะแตก bet เป็นที่สามสิบของเราดีงามพระรามเก้าค่ะรับมาอีกแปดสิบโอ้โห อาแจกันยังแตกอีกอุ้ยรู้เรื่องไปกันไปแล้วท่านผู้ชมโคตรตาดโคตรจึ้ง
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีค่ะทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะอยู่ฟ้า พี เจ แปดแปด กับโรมาของเราทุนวันนี้ร้อยยี่สิบแตกแตก bet เป็นที่ หนึ่งจุดห้า ตัดก่อนเลยอ่าสุดหลักล่อเหมือนเดิม สี่จุดห้า พี่ว่าไงอุ้ยมานะที่ สี่จุดห้า ไปก่อนแตกแตกเป็น เจ็ดจุดห้า บ้างอุ้ยยังเงียบยังเหงาอยู่โอ้โหดอกนี้โลมาสิบรับมาเลย combo เดียว combo ที่สององุ่นจ๋าอุ้ยบอแตกให้จักน้อยเลยดออ่ะจัดไปแตกแตก bet หน่อยนะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่า ทุนมื้อนี้ร้อยยี่สิบก็มาบ่ได้มากเลยเด้อสูเล่นเอานิดเอาหน่อยจากนิดจักหน่อยก็ไปแล้วนะ <laughs> ทุกคนอ่ะวายมาวายมาแบบนี้แจกกันสวยๆงามๆที่ สิบจุดห้า ของเราแตกแตกเพิ่มไปแล้วนะจ๊ะโอเคนะเดี๋ยวเรามาแตกเพิ่มแตกต่อกันนะจ๊ะแต่ว่ารอให้แตกอีกสักดอกดีไงสวยงามพระรามเก้าโอ้โหฟันมาแคบครึ่งแผงท่านผู้ชมครึ่งแผงกว่าแทบเต็มแผงยังไงกันล่ะคะพี่นี้เออนึกว่าจะไม่เข้าแล้วมันเข้านะท่านผู้ชมโอ้สวยงามพระรามเก้ามากเลยนะจ๊ะอาแตก bet เป็นที่เป็นที่ สิบสามจุดห้า กันบ้างขอดอกสวยๆใหญ่ๆปังปังปุริเยดอกนี้รับแจกันมารับแจกันมาแล้วขวานขวานจอรอแล้วว่ายังไงโอ้โหสวยงามนั่นแหละรับมาอีก ยี่สิบสองจุดห้าท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อสุดจะเชื่อเหลือจะจัดอา free spin ว่าจะได้เขาหรือบอโอ้แต่ไม่มีหน้าสวยๆให้รอลุ้นเลยอะท่านผู้ชมโอ้โหต้องหมอบแหละต้องหมอบแหละนะจ๊ะเออโอเคนะอุ้ยร้อยเจ็ดสิบ กำไรมาห้าสิบแล้วคือปังนะทุกคนสูตรหลักล้อสูตรแตกๆนะจ๊ะโอ้โหเล่นต่ออีกสักนิดสักหน่อยจะเป็นไรไปอ่าโอเคยังไงก็เอากำไรมาฟาดอยู่แล้วท่านผู้ชมดอกนี้รับมาอีกเก้า combo สวยๆโอ้โหขวานต่อรอแล้วอุ้ยแต่ขวานแถวแรกมันบอกเขา มันบอกเขาเลยอ่าแตก bet เป็นที่สิบห้าแล้วนะจ๊ะอุ้ยล้างสล็อตกันหน่อยดอกนี้ขวานแตกแล้วรู้เรื่องกระเบื้องแตกอ่า โอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะอย่าไปยอมอย่าไปยอมท่านผู้ชมเออนะยังไงก็กำไรมาอยู่แล้วป้าต่ออีกสักนิดสักหน่อยจะเป็นไรไปขอดอกสวยๆใหญ่ๆหวานๆได้หรือเปล่าโรมา อ่าโบนัสโอ้เกือบเข้าแล้วดอกนี้โลรับมาสามสิบครึ่งเท่าตัวท่านผู้ชมเออหนึ่งเท่าตัวจะไปจัดไปกับองุ่น combo นี้อีกห้าแจกันว่าจะได้แจกันเอ้ยนั่นแหละสวยๆหวานๆแจกัน combo นี้รับมายี่สิบกว่าก็แตกรู้เรื่องกันไปแล้วโอเคนะจ๊ะเป็นเท่าไหร่แล้วโอ้โหร้อยหกสิบหกสวยงามอ่าจัดต่อดีบอกแล้วหกสิบอุ้ยนะแตกเบ็ดเป็นที่สามสิบของเราดีงามพระรามเก้าค่ะรับมาอีกแปดสิบโอ้โห อาแจกันยังแตกอีกอุ้ยรู้เรื่องไปกันไปแล้วท่านผู้ชมโคตรตาดโคตรจึ้งนะโอ้โหคงพอไว้ที่ combo นี้เลยทำให้เราบวกมาหนึ่งเท่าตัวจากทุนเรานะท่านผู้ชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะจ๊ะ